สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกันในเช้าวันนี้นะครับก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมนะครับ เผลอแป๊บเดียวก็จะหมดในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ แล้วก็ ฤดูฝนก็ใกล้ที่จะสิ้นสุด แล้วเช่นเดียวกันนะครับเหลือเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งนิดๆก็จะหมดในส่วนของฤดูฝนแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มาติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักนะครับในน่าจะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ถ้าดูจากในส่วนของแผนที่ ภาพถ่ายทางดาวเทียมตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า ข้างบนของเหนือประเทศไทยขึ้นไปนะครับแถวประเทศเวียดนามครับมีกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่นะครับกำลังปกคลุมอยู่ซึ่งก็คือกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวลงมาแล้วก็น่าจะถึงไทยวันพรุ่งนี้นะครับอาจจะถึงคืนนี้ดึกๆนะครับก็ดูลักษณะของกลุ่มเมฆฝนแล้วก็คือมีขนาดใกล้เคียงกับในส่วนของพายุเลยทีเดียวท่านผู้ชมดูมวลฝนนะครับมวลของกลุ่มเมฆนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวแล้วก็ตอนนี้กำลังถล่มแถวประเทศเพื่อนบ้านอยู่นะครับประเทศเวียดนามแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่สปป.ลาวนะครับ แล้วก็น่าจะเข้าสู่ประเทศไทยในช่วง วันนี้อาจจะดึกๆของวันนี้นะครับดึกๆของคืนนี้ก็อาจจะได้เจอนะครับมาแน่นะครับในส่วนของกลุ่มฝนรอบนี้แล้วก็อาจจะเป็นรอบที่ คาดหวังได้ในหลายๆพื้นที่นะครับโดยเฉพาะโซนที่ค่อนข้างจะแรงจัดนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนภาคอีสานทางด้านตอนกลางลงมาหรือว่า เหนือทางด้านตอนล่างภาคกลางนะครับก็มีฝนน้อยก็อาจจะได้ลุ้นฝนจากในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าดูในส่วนของ เรดาร์ฝนนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ตรงนี้จะเป็นในส่วนของกลุ่มเมฆนะครับแล้วก็เมื่อเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับก็จะเห็นนะครับเนี่ยครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับอยู่แถวประเทศเวียดนามนะครับแถวเมืองหลวงนะครับแถวฮานอยนะครับแล้วก็กลุ่มฝนกลุ่มนี้คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงดึกๆคืนนี้นะครับดูทิศทางของเขาเคลื่อนตัวลงมาแล้วก็แน่นอนนะครับก็จะทำให้ประเทศไทยนะครับมีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายพื้นที่นะครับก็เป็นไปตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ หน่วยงานทาง น้ำนะครับได้ออกมาแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักนะครับก็เป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมก็คือดูแล้วเนี่ยก็เป็นน้องๆพายุนะครับก็เป็นเนื่องจาก หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับก็พาดผ่านกันเป็นร่องมรสุมนะครับที่จะเคลื่อนตัวลงมาเพราะฉะนั้นมาแน่นะครับในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับเตรียมรับนะครับน่าจะดึกๆของคืนวันนี้ก็น่าจะเห็นผลนะครับซึ่งถ้ามาเช็คในส่วนของ แผนที่ทางอากาศนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ทางอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำไว้นะครับก็จะให้เห็นนะครับว่า ลักษณะร่องมรสุมตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวนะครับ เคลื่อนตัวลงมาเดี๋ยวดูนะครับในส่วนของแผนที่ทางอากาศที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำไว้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ นี่นะครับก็จะเห็นว่า ในช่วงนี้นะครับด้านบนของประเทศไทยก็คือแถวประเทศเวียดนามตอนนี้นะครับก็คือมีร่องมรสุมตัวนี้กำลังพาดผ่านอยู่นะครับ ร่องมรสุมตัวนี้กำลังพาดผ่านแล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเคลื่อนตัวลงมาสู่ในส่วนของภาคเหนือนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งภาคกลางนะครับเพราะฉะนั้นก็ลักษณะเช่นนี้นะครับก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกหนักนะครับถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับนี่คือในส่วนของร่องมรสุมที่จะเคลื่อนตัวลงมานะครับแล้วก็ดูประกอบกับข้อมูลเรียลไทม์เมื่อกี้นี้นะครับที่เห็นนี่นะครับข้อมูลเรียลไทม์ที่เป็นในส่วนของกลุ่ม เนี่ยนะครับจะเห็นนะครับเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับที่กำลังเคลื่อนตัวลงมานะครับก็ลงมาด้านล่างเพราะฉะนั้นก็มาแน่นะครับในรอบดึกของคืนนี้หรือไม่ก็เช้าตรู่พรุ่งนี้นะครับก็ น่าจะมาถึงในส่วนของตอนบนของประเทศไทยโดยเริ่มจากทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับในส่วนของฝนนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้นี่นะครับก็คือ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณประเทศไทยนะครับคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนะครับก็ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง สาม กันยายนนะครับ ก็ณเวลาปัจจุบันนะครับช่วงเช้าวันจันทร์นี้ก็กลุ่มฝนอยู่แถวประเทศเวียดนามนะครับแถวฮานอยนะครับแล้วก็ สายๆหรือไม่ก็หัวค่ำวันนี้น่าจะเคลื่อนตัวลงมาสู่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับสปป.ลาวหลังจากนั้นก็ดึกๆหรือไม่ก็เช้าตรู่พรุ่งนี้ก็น่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยตอนบนนะครับ ก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ ประกอบกับในส่วนตรงนี้นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน อ่าวไทยแล้วก็ประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะเช่นนี้นะครับสององค์ประกอบนะครับก็คือร่องมรสุมบวกกับ มรสุมตะวันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมฝนที่พัดเอาฝนเข้ามาในประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นก็ลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้ ประเทศไทยนะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยดูจากข้อมูลเรียลไทม์เมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามาตามนัดนะท่านผู้ชมก็คือฝนกำลังเคลื่อนตัวลงมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โดยผลกระทบก็ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับกับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงครับโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ ก็ข้อควรระวังนะครับ อันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกที่สะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับ ก็ถ้าดูจากในส่วนของตรงนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่ามีร่องมรสุมก็จะเคลื่อนลงมาพาดผ่านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็คือจะลงมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เป็นต้นไปนะครับก็ดึกๆคืนนี้ก็น่าจะเริ่มเห็นนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนครับ ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สามนะครับก็คือเช้าวันจันทร์นี้นะครับก็มีแจ้งเตือนมาเป็นฉบับที่สามในเรื่องของเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เดี๋ยวดูข้อมูลจากส่วนของเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับในส่วนของพื้นที่ฝนตกหนักนะครับ ก็ ประกาศเตือนฉบับที่สามนะครับฝนตกหนักถึงหนักมากนะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับจนถึงวันที่ สาม กันยายนนะครับ ก็ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของร่องมรสุมนะครับ เคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านนะครับก็จะทำให้มีฝนตกหนักนะครับในในในหลายๆพื้นที่เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลนะครับในส่วนของตามประกาศของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับจากเว็บไซต์ของทาง กรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงนะครับ แล้วก็ ดึกๆคืนนี้ก็น่าจะเริ่มเห็นผลนะครับท่านผู้ชมอาจจะ น่าจะเริ่มเห็นผลในรอบดึกๆคืนนี้นะครับนี่นะครับก็คือเขากำลังเคลื่อนตัวลงมาเนี่ยดึกๆคืนนี้น่าจะเริ่มเห็นผลนะครับ โดยเฉพาะเริ่มแถวภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับก็ร่องมรสุมนะครับก็ พรุ่งนี้นะครับจังหวัดที่จะได้รับเป็นด่านแรกนะครับก็คือเน้นในส่วนของภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับ โดยพรุ่งนี้นะครับ ก็อาจจะเห็นผลในช่วงเช้าตรู่ของพรุ่งนี้หรือไม่ก็คืนนี้ดึกๆนะครับ ภาคเหนือนะครับประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับที่ต้องเฝ้าระวังนะครับในค่ำคืนนี้ถึงเช้านะดึกๆนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับนี่คือในส่วนของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับครอบคลุมเกือบทั้งหมดนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งจังหวัดเลยสองหนองคายสามบึงกาฬสี่หนองบัวลำพูห้าอุดรธานีหกสกลนครเจ็ดนครพนมแปดขอนแก่นเก้ากาฬสินธุ์สิบมุกดาหารสิบเอ็ดมหาสารคามสิบสองร้อยเอ็ดสิบสามยโสธรสิบสี่อำนาจเจริญสิบห้าศรีสะเกษสิบหกอุบลราชธานีนะครับเกือบทุกจังหวัดนะครับในส่วนของภาคอีสานนะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับโดยเน้นทางด้านตั้งแต่อีสานตอนกลางขึ้นไปจนถึงอีสานตอนบนนะครับ ภาคตะวันออกก็คือจันทบุรีและตราดนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคใต้ก็คือระนองพังงาและภูเก็ตนะครับนี่คือในส่วนของวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ส่วนที่จะกระทบเยอะที่สุดก็คือวันที่สามสิบนะครับวันที่สามสิบนี่ก็จะครอบคลุมในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ ก็ครอบคลุมภาคใต้ด้วยนะครับครอบคลุมทุกภาคนะครับในส่วนของ ฝนที่จะตกหนักนะครับก็เป็นในเรื่องของอิทธิพลของร่องมรสุมที่จะเคลื่อนตัวลงมานะครับนี่นะครับก็คือถ้าเช็คในส่วนของข้อมูลนี้ก็จะเห็นนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากโมเดลนะครับท่านผู้ชมพามาดูโมเดลนะครับ โมเดลแนวโน้มการเกิดฝนนะครับ ก็ จะจะเห็นนะครับว่า ตรงข้างบนของประเทศไทยนะครับ มีกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับกำลังกำลัง ก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวลงมาสู่ประเทศไทยนะครับในช่วง ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปตามที่ได้หลายหน่วยงานคาดการณ์นะเดี๋ยวเราดูในส่วนของโมเดลนิดนึงนะครับว่า ตามการคาดการณ์เนี่ยจะลงมาถึงประมาณช่วงไหนนี่นะครับก็ดูในส่วนของ โมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับก็ขวามือก็เป็นพายุนะท่านผู้ชมที่ไม่ผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ แต่ตัวที่จะส่งผลก็คือนี้นะครับในส่วนของร่องมรสุมนะครับที่จะเคลื่อนตัวลงมาดูนะครับในช่วงบ่ายๆก็จะเริ่มมีหางหางโผล่มาแล้วนะครับในส่วนของ ร่องมรสุมนะครับที่จะเข้าสู่ประเทศไทยนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับช่วงประมาณหกโมงเย็นก็ทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เริ่มจะมีมีฝนนะครับ ก็ดูดูในส่วนของกลุ่มฝนนะครับเนี่ยนะครับพอประมาณนะครับช่วง ดึกๆนะครับประมาณสี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับอ่าดูตรงนี้นะครับ ก็ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ประมาณนะครับเที่ยงคืนคืนนี้ก็น่าจะ เห็นเริ่มที่จะเห็นผลนะครับส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นคืนนี้ดึกๆนะครับเตรียมรับมือโดยเฉพาะโซนภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก่อนนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันจันทร์ครับเป็นวันหนึ่งที่เตรียมรับฝนตกหนักนะครับแล้วก็คิดว่ามาแน่ดูจากข้อมูลเรียลไทม์ของฝนที่กำลังเคลื่อนตัวลงมานะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ